อะไรอะไร
อุ๊ยอาหาร
ว่า
เฮ้ยเก็บต้องต้องละละละ
โอ้โห โหโหเอ้ย
เดี๋ยวละลาย
นะ
เฮ้ยอี
เดี๋ยว
อันนี้
คิว
ละลาย
น่าจะโอเค
ใครมาวางไว้อีคิวแน่เขาเซตไว้เขาจะออกอากาศ
เอ้า อ้าวอันนี้ของใครคะพี่
อ้าวเดี๋ยวกินใจเย็นใจเย็น
นี่ผมทานรสช่องเหมือนทานรสช่องจริง
อืม เหมือน
อืมเนื้อหนังได้หมดเลยใช่ไหม
ๆมันแปลกมาก ไม่เคยทานอร่อยแบบนี้มาก่อน
โอเคครับ
อ่าเอาแอปเปิลด้วยไหมมา
ยิ่งพูดนะครับคุณผู้ชมก็รุ้นนะครับว่าใครนะครับว่ามาเป็นคนเตรียมไอศกรีมอร่อยๆให้เราสามคนเนี่ย
แก้เลี่ยน
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
นะครับเรามาเปิดรายการก่อนดีไหมครับ
ได้ครับ
ดีค่ะค่ะ
ครับโชว์รูมวันนี้เนี่ยเรามาเปิดโครงการที่โครงการ Aspire สุขุมวิท สี่สิบแปด จาก เอ พี นะครับเป็น
ครับผม
ค่ะ
โครงการเรียกว่าประทับใจตั้งแต่แรกก้าวเข้ามาเลยใช่ไหม
โอ้โหใช่
ค่ะ
ชอบอะไรบ้าง
เลยครับ
ชอบอะไรเหรอคะเกดว่าเกดชอบห้องนะคะ
ครับ
ห้องดูสดใสดีค่ะ
ครับ
ครับ
พี่ตุ้มเป็นแบบว่าห้องแบบ
นะ
modern สมัยใหม่นะคะ
ขนาดกระทัดรัดนะครับอยู่ในเมืองนะครับ
ขนาดกำลังดี
ผมชอบเส้นสายที่นี่นะครับเขาจะมีแบบเอาไฟมานำสายตาปุ๊บวับปุ๊บวับนะครับเป็นเส้น
ครับ อ่า
แอล อี ดีที่พื้นเนี่ย
อืม เออ
นั่นคือ Modern Streamline นั่นเอง
ค่ะ
ครับผม
นะครับซึ่งเป็นคอนเซปต์หลักเลยของโครงการที่นี่นะครับ
ครับ
อืม
เราจะเห็นล็อบบี้นะครับส่วน Facility เนี่ยที่สวยๆด้วยเส้น
ครับ
ค่ะ
สายอย่างนี้นะครับ
อืม
อืม
คงอยากเห็นนะครับว่าแนวความคิดต่างๆเหล่านี้มาจากไหนติดตามชมในช่วง
ครับ
Get Inspired by เอ พี ครับ
เส้น streamline เป็นแนวคิดของการออกแบบอาคารที่อยู่ในเมืองก็คือ จากการที่เราเห็นเส้น skyline ของเมืองนะครับแล้วก็ความเป็นเส้นเหลี่ยมเส้นตั้งเส้นนอนนะครับเยอะแยะไปหมดนะฮะ Aspire ที่สุขุมวิท สี่สิบแปด ตรงตัวเส้น streamline เนี่ยที่เป็นแนวเส้น curve เส้นโค้งอยู่ข้างบนเนี่ยให้เกิดความประทับใจในในเส้นสายที่แตกต่างไปจากไปจากความเป็นเหลี่ยมๆความเป็นตรงๆเมื่อเมื่อเทียบกับอาคารอื่นๆช่วยให้เกิดมุมมองแล้วก็ให้ความนุ่มนวลนะครับ soft นะครับเมื่อเทียบกับเส้นสายตรงๆไปตรงมาหรือเส้นสายที่เฉียงไปเฉียงมา ตัว streamline ตัวนี้เนี่ยเมื่อเรามองในในเส้น horizontal ของ skyline ของเมืองแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวอาคารตัวนี้นอกจากจะโดดเด่นแล้วเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าตัวอาคารนั้นนุ่มนวลเป็นการบอกว่าเพิ่มเพิ่มมิติให้กับตัวอาคาร นะครับไม่ ไม่ไม่เป็นอาคารที่ที่ที่ใหญ่โตเทอะทะนะครับเส้น streamline ได้เป็นตัวช่วย นะครับให้ให้เกิดความ soft ตรงนี้
เอ พี นะครับไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเพียงเท่านั้นนะครับแต่
ครับ
เอ พี เนี่ยต้องการส่งมอบความสุขในการที่อยู่อาศัยที่มากกว่านะครับโดยการมุ่งพัฒนาให้ทุกพื้นที่ภายในบ้านเนี่ยตอบโจทย์ทุกความต้องการที่แตกต่างของคนเมืองได้อย่างสูงสุดทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ แล้วอยากทราบไหมคะว่าเจ้าของปริศนาไอติมเหล่านี้ที่เอามาให้เราทานกันอย่างอร่อยอร่อยเนี่ยเป็นใคร
ครับ
ครับผมอยากทราบพอๆกับอยากทานอีกเลยฮะ
อืม
ได้เลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปช่วงหน้านะคะ
อ่าทาน
Get Your Room ค่ะ
ครับ
ครับ ขอต้อนรับคุณคิดนะครับวุ้นเส้นนะครับคนกันเองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะเข้าสู่รายการโชว์รูมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีครับ
คุ้นเคยกันดีนะคะกับ
นะครับ
นี่นะฮะ
พิธีกรสาว
ชินยังไงก็ไม่รู้
วันนี้มามาคู่กันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถามคำถามนอกเรื่องหน่อยเป็นยังไงครับแต่งงานแล้วมีชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหม
ฮะ ดีครับดีขึ้นครับดีไม่
ดี
สนุกดี
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่ต้องคิดคนเดียวแล้วมีคนมีคนช่วยคิดบางบางทีคิดแทนด้วย
ก็มีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ย
เข้าอะไรก็แล้วแต่คิดแล้วกันแล้วแต่คุณคิดแล้วกัน
อ่า แล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่คุณวุ้นนะครับ
โอ้นะฮะ
ดีค่ะดีน้องอย่างนี้พี่ชอบ
ครับ
เอาใจเอาใจ
แล้วแต่เรา
นะครับ
เออ
แต่พี่วุ้นทำไมครับผอมลงฮะปกตินี่คนแต่งงานแล้วพี่คิดทำอาหารเก่งนี่ต้องอ้วนขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำงานหนักค่ะ
ค่ะ
อันนั้นนะ
ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง
เอ อ
เที่ยวเยอะฮะเที่ยวไปเที่ยว
ดูแลตัวเองให้ดี
อ๋อ
มาก็เดิน
<laughs> เที่ยวอะไร
ก็ไปไปฮันนีมูนมาก็เ
ครับ
อ๋อ
อ่า
ดินเดินเยอะอะไรเงี้ยฮะ
เราเน้นเดินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กลับมาก็ต้องมาลุยงานต่ออะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อืม
อืมค่ะ
อันนี้มารายการโชว์รูมก็คงมาคุยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้แต่งเรือนหอนะวันนี้
แล้วก็ ไม่ได้แต่งเรือนหอ
ครับ
<laughs> มีแล้วมีแล้ว
นะครับ คิดมีร้านไอศกรีมอยู่นะ
ใช่
ครับ
โอ
ครับอยู่ที่ลาดกระบังนะครับเรียกว่าเด็กๆแถวนั้นเนี่ยรู้จักกันดี
้ ค่ะ
โอ้โหติดกันเลยทีเดียว
เลยเพราะว่าเป็นร้านที่แบบว่าฮอตฮิตมากนะครับวันนี้มารายการโชว์รูมเนี่ยเพราะว่ามีแนวทางที่จะขยายร้านใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ
ครับในพูดเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับครับ
ครับ คือจริงๆก็เป็นร้านไอศครีมนะครับผมซึ่งคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไปได้รู้จักกับเอ่อ รุ่นพี่คนหนึ่งอะไรเงี้ยที่เขาเอ่อทำเอ่อที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องไอศครีมดอกไม้ไทยที่มี
ครับ
ดอกไม้เหรอฮะ
antioxidant สูงอย่างพวกดอกดาหลาหรือว่าอะไร
อืมดอกกุหลาบอะไรเงี้ย
กุหลาบ
แบบเนี้ย
อืม
อืม
ใช่
อัญชันอะไรอย่าง
อืม
คืออัญชันอะไรเงี้ยมา
เงี้ย
เออ
ครับ
ทำเป็นไอศครีมได้
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเออก็น่าสนใจว่ามีอะไรไทยๆดี
อืม
คือเราก็เลยมีไอเดียว่าตอนนั้นตอนนี้ร้านมันอยู่ที่เอ่ออัมพวาตลาดน้ำอัมพวาใช่แต่ว่าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เอา
อัมพวาครับ
เข้ามาในกรุงเทพได้
อ่า
อื
แล้ว
ได้ทาน
ม
ก็มาลองลองเอ่อก็คุยกับเขา
ง่าย
happy ไหมถ้าเกิดผมอยากเอาไอ้ตัวเนี้ยเราเข้ามาทำในกรุงเทพเนี่ยเขาก็เออ happy ที่จะให้เราเข้ามาทำแล้วก็มาแล้วก็เลยคิดแบบดัดแปลงสูตรอะไรที่เป็นของเรา
เข้ามา ครับ อ๋อ
rum raisin ธรรมดาเราก็มาเป็นรัมกล้วยตาก
ครับ
ๆฮะ
อ๋ออุ้ย
เราใช้
อ๋อ
แปลก
กล้วยตาก
เอ
ดีอยาก
ของบ้านเราอะไร
อ
ทานนะ
อย่างเงี้ยใช่
เขียนลูกเกดบนกล้วย
ครับ
นะ
ตาก
ใช่อย่าง
อ่า
อื
อย่างอัญชันวานิลาหรือว่า
ม
ครับ
แบบว่า
กุหลาบนม
กุหลาบนม
ครับ
อะไรแบบเนี้ยเรา
ลูกเดด
อืม
ก็มีแล้วก็ลูกเดทอย่างเงี้ยลูกลูกเอ่ออินทผลัมอย่างเงี้ยเราก็
อินทผลัมเออ
ครับ
มีมาจากโอมานอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็น
ฮะ
ครับ
อินทผลัมนมอะไรเงี้ยมาผสม
อ๋อ
โอ้
อืม
คราวนี้เนี่ยเรื่องของ Product ได้ละเรื่อง Location ล่ะทำไมไปอยู่ลาดกระบังเลยอันแรกเลยเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าเราเราลองมาหมดแล้วครับคือตอนแรกก็คือเข้าไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าอย่างไป
ครับ อ๋อก่อนก่อนมา
ลอง
อ่า
เป็นจานที่ลาดกระบังเนี่ยไป
แล้ว
ใช่ใช่ครับผม
อยู่ในห้างมาก่อนอืม
แล้วก็พอดีจาก Paradise นี่แหละมันก็พอดีมีอาจารย์ที่ลาดกระบังเนี่ยเขามาชิมไอศกรีมที่ร้าน
ครับ อ่า
อืม
ฮะ
อืม
เขาก็ชอบมากเขาก็บอกว่าเอ้ยทำไมแบบว่าในโรงเรียนน่าจะมีอะไร
อืม
อ๋อ
แบบนี้คือน่าจะไปไปอีกทางเรื่องหนึ่ง
อืม
เปิดในมหาลัย
ก็เลยลองไปคุยกันแล้วก็ไปเปิดไปอยู่ในมหาลัยให้เขาได้ชิมในราคาที่เออไม่แพงจนเกินไป
อ่า
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่แกพี่แกเลือกรสก่อนละกันอันนี้อะไรเอ่ย
ครับ
อ่าฮะ
อะไรจ๊ะ
อันนี้จะเป็นกล้วยกับชีสป่ะ
กล้วยชีสใครจะเอากล้วยชีส
กล้วยกับชีสเหรอฮะเออปกติคนชอบทานกล้วยกับชีสอยู่แล้ว
อ่า
ฮะ
นะฮะ
อ่า
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกีวีสตรอเบอรี่ซอเบต์ใช่
เชอร์เบต สตรอเบอ
โอ้
ครับผม
อันเนี้ย
โหมองมองปุ๊บรู้เลยเหรอครับ
ถ้าเป็นเชอร์เบตเป็นเชอร์เบตครับ
เห็นแม่นค่ะแม่นเจ้าของร้านจิลาโต้ค่ะ
โอ้โห แม่นแม่น
อ้าวเขาจะให้พี่ตุ้มจะไปกินทำไมล่ะ
ใช่ครับ น่าจะใช่ เอาเหรอ
<laughs> มาไหนลองเลยขอบคุณขอบคุณครับ
โทษทีไม่ได้หรอกครับ ครับ
กินเฉยเลย
ขอบคุณครับ
ไอ้คือที่สำคัญคือเราจะไม่อย่างเห็นสีไหมฮะมันก็จะ
อร่อยอ่ะ
ครับ
เป็นสีอ่อนๆคือ
อืม
มันจะไม่ได้แบบปรุงแต่งอะไรเยอะมากใช่ไหมฮะ
เราจะไม่มีผสมสีใส่อะไรเงี้ยคือ
ครับ
อืม
ไม่เลย
เนื้อไอศครีมนุ่ม
ใช
ครับ
ลอง่มาลองมา
นะฮะนุ่ม
โอ้
นุ่มไหมครับอร่อยไหมครับ
ดีเลยนุ่มอร่อยครับ
พี่คิดครับรสไหนขายดีที่สุดครับรสชาติที่แบบ
อืม
โอ้ผมว่าก็ได้ทุกรสเลยครับแล้วตอนนี้อย่างที่
ฮอตที่สุด ครับ
วุ้นชอบวุ้นชอบอินทผลัมนมเพราะมันแบบไม่
บอกไอซ์
ยังไม่เคยกินเลยนะเอออินทผลัมนี่พ่อผมชอบ
หาที่อื่นไม่ได้
ฮะ
ทานมากมันอร่อย
อร่อยแล้วก็
ใช่แล้วก็เราก็จะมี Paradise Milk ครับ
นะมันหวานกลมกล่อม
Paradise เอออันนี้เป็นไฮไลท์
Paradise Milk ก็คือจะเป็นแบบว่าคือเป็นไอศครีมนมแล้วก็จะเอาเยลลี่แบบเยลลี่ที่แบบว่าเราหาซื้อกันได้ของบ้านๆของแบบที่แบบว่า
ที่เราคิดถึงตอนเด็กๆใช่ไหมฮะ
เยลลี่หมี
ใช่ใช่นี่แหละครับเอามาใส่
อ่า
อืม
ผสมอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้
เออ
อืม
อันนี้อร่อย
ยอย่างประเด็นนี้ก็จะมีเนื้อพวกเนื้อพวกเนื้อเนื้อ
กินกิน
กินจริงจังมาก
ใช่ปั่นอยู่ในนั้นด้วยอะไร
ทำงาน
อืม
อย่างเงี้ยอย่างบางตัวนี่ก็คือจะมีทั้งไม่ได้แบบว่าเป็นนวลรสอย่างเดียวก็คือจะมีเนื้อ
ครับ
อืม
ของตัวตัวผลไม้ตัวนั้นเนี่ยลงเข้าไปด้วยอย่าง
ใช่
จริงนี่เหมือนกินทุเรียนอยู่ทั้งลูกเลยอ่ะ
ครับ
อ่าอย่าง
อืม
แล้ว
อย่างมะตูมก็จะมีเนื้อมะตูมมี
อันนี้
อืม
อะไรแบบ
เออ
อ่า
อยู่ในนั้น
ต้องไปลองมีเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ร้านก็ทำเป็นเป็นเหมือนน้ำด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ก็มีพวกมีน้ำ
เป็นแบบพวก
สมูทตี้
ดอกไม้มีอะไรอย่างเงี้ย
พวกน้ำปั่นน้ำอะไร
น้ำดอกไม้
น้ำ
อย่างนี้มี
น้ำดอกไม้ก็มี
ดอกไม้
ฮะ
ซึ่งใช่ก็มีชาหอมหมื่นลี้มีน้ำ
เออ มันจะเป็นกลิ่นสมุนไพรอะไร
อ๋อ
เออดีจังเลยอ่ะ
อัญชันมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
ใช่
ก็มีแล้วก็มีพวกม็อกเทลต่างๆและที่สำคัญกาแฟของที่ร้านเราก็จะเป็นกาแฟเป็น signature พิเศษคือเราจะมีผ่านเอ่อกระบวนการบ่ม
ครับ
คือให้มีกลิ่นหอม
ให้กลิ่นหอม
เป็นพิเศษในในแบบ
ได้ได้เป็นกลิ่นพิเศษของเรา
โอ้
ใช่ใช่
ครบถ้วน
ของของคิดเองอืม
มี
อืม
ก็โหที่ขาย
หมดเลย
ก็โฮม